Thamnu talk to you คุยกับคุณ เสนอ ปกิณกะ ลีลาชีวิต ไลฟ์สไตล์ สื่อออนไลน์ การสร้างแรงบันดาลใจ พบกับ Thamnu talk to you คุยกับคุณ สวัสดีครับ Thamnu Talk to you คุยกับคุณ วันนี้นำเสนอเมนู ลาบปลาทูน่ากระป๋อง ส่วนผสมก็จะมีปลาทูน่ากระป๋อง สองกระป๋อง แล้วก็ข้าวคั่ว ซึ่งเราคั่วเอง และก็ตำเอง มีต้นหอมซอย หอมแดงซอย พริกขี้หนูซอย และนำพริกป่น น้ำมะนาว มาคลุกเคล้าด้วยกัน ก็จะได้เป็นส่วนผสมทั้งหมด แล้วปรุงรสตามชอบ โรยด้วยใบสะระแหน่ เราก็จะได้ลาบปลาทูน่ากระป๋อง ซึ่งเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆครับ ใครๆก็ทำได้ ทำเอง ทานเอง ง่ายๆ คุณก็ทำได้ แต่ต้องลงมือทำและทำทันที